เอาโอเคครับ กิจชื่ออะไร คริสต์มาส สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ปล้นไอดีใครเข้ามา <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เป็น ผู้ชมใจดีจากทางบ้านนะครับ ส่งมาให้ทุกคนอื่นๆได้ลิ้มรสความ ความเฮง เฮงอย่างเดียวนะ อย่าเติมข้างหลัง โอเค พันห้าร้อย นะครับ กดเลยกัน ปุ๊บ นึกอยู่เมื่อกี้ มันมีเศษหรือเปล่า เรียบร้อยครับ มาละ แล้วเราก็ไปรับ อ๋อ เมื่อกี้มาถึงตรงนี้แล้ว อ๋อ แล้วก็วนมาถึงนี่ ก็นั่นแหละ เท่ากับประมาณ เออ สองหมื่นพอดี เพราะเดี๋ยวเราจะเพิ่มอีกแค่ สามพัน ก็โอเค อ่า เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ เจ้าของดีเขาบอกว่าเน้นแลก เก้ากับสิบ อ่า โอเค เก้ากับสิบ ใช่ไหม ตอนนี้มีกี่อัน ตอนนี้มีศูนย์ ส่วนมากอันที่มันจะเน้นถึงสิบตั๋วเนี่ย มันต้องเปิดด้วยสองร้อย อันนี้คือความเชื่อที่ปกติของผมนะ อ่า โอเค ใช้ ใช้วิธีเราแล้วกัน ไปเว้ย ฮึบ น้อยจังวะ หรือดีแล้ว มันไม่ได้สักแปดอันวะ เบรกเลย กูเบรก โอเค เจ็ดละ แปดละ เฮ้ย โอเคอยู่ เก้า เอ้ย สองร้อยหกสิบ ได้มาเก้า เอาเลยไหม หรือจะเอาไอคอน ผมจะกดอีกทีเดียวพอ ถ้าเกิดมันออกผมจะแลกสิบ ถ้ามันไม่ออกผมเอานี้ เพราะผมว่าผมพอใจกับอันนี้นะ ผมว่ามันแพงกว่าว่ะ ปาบ โอเค จบที่ตรงนี้ โอเค สองร้อยอีกดีไหมเนาะเฮียไม่ชอบเลยว่ะเฮียยี่สิบแม่งออกให้อ่ะ หนึ่ง นับสอง โอ้โห นับสาม นับห้า เอ้ย นับหกเลยเหรอ เจ็ด แปด เก้า เฮ้ย พอดีเลยป่ะ สองร้อย อ้าว อย่างนี้เสร็จ เสร็จโจร อ่ะ โอเคครับ เพราะเหลืออันสุดท้ายที่กูอยากได้เนี่ย แม่งประจำ เฮ้ย ได้พอดีว่ะ ลืมเลย ลืมนับเลยได้มากี่ใบวะ เดี๋ยวแลกมาก่อน มับ จริงๆ ถ้าแลกเพิ่มอีก หกร้อยหกสิบ เหรียญจะถึงตรงนี้พอดี แลกอีก หกพัน อ่ะ แต่เดี๋ยวก่อนละกัน เดี๋ยวมั่ว การ์ด บี พี หมื่นหก บวกหมื่นหกเป็นสามหมื่นสอง สามหมื่นสาม สามหมื่นห้าประมาณ หน้าเป้าแมนซิตี้เหรอ เอา เอาเกวโลเล่นได้แผ่นนี้วิ่งเร็วแทงทะลุ ไปฮะ ไปแบบเงียบๆ โอ้โห แม่งเงียบเลย ร้อยสิบเอ็ดอะไรตีบวก ขายได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอดีนี้กดไปหมื่นห้าแต่ว่าเขามีของให้เปิดอีก ไอท็อปยี่สิบอะไรอีก ก็เลยก็เลยระบุราคาไม่ได้ เฮ้ย ขอบวกแปดเถอะ มา มาก่อน ไข่วะนะ เออ ดี สี่พันเท่านั้น แต่บวกแปด ฮึบ โอ้โห ทีม โอ้โห โอ้ นี่ไง พลังต่ำสุดเลย ต่ำที่สุด เอางี้ <laughs> ผมแนะนำนะ เก็บแม่งไว้ ยูริเตเลมอง ชีวิตจริงมันเล่นดี เดี๋ยวพลังมันขึ้น ตัวจริงมันเก่ง <laughs> มันหายเจ็บแล้ว มันกลับมาลงสนามแล้ว ไปเว้ย เฮ้ย ทีมดัง โอ้โห โอ้ นี่ไง เมื่อกี้เลยช่องแชทเพิ่งพิมพ์มา มีคนได้ซอนตัวละแสน เอ้า ใครอยากได้ต่ำสุด พร้อมขายครับ ซอนฮึงมีนประหยัด เอฟ พี สองเท้า พลังแฝงครบครบ พูดแล้วขายเลย ขึ้นเลย อยากให้ของดีๆกับทุกคนว่ะ เล่นไหม เจ้าหอยดีเล่นไหม สรุปเจ้าหอยดีอยากเล่น โอเค ไม่มีลายคัดกันใหม่ครับผม ชิวๆ ซอนฮึงมินมาว่ะเมื่อกี้ มอง มองแบบมองไกลๆเลย ตัวสุดท้าย เอาแน่จริงออกมา อย่าไม่น่าท้าแม่งเลยว่ะ ชุดขาวมาปะนี่ เฮ้ย โอ้โห แม่ง เห็นชื่อแล้วว่า อยากให้เป็นเลวานอ่ะ อุ้ย บูทมาสามเลยนะ มูลเลอร์ว่ะ ร้อยเก้า โอ้โห เสียดายว่ะ เป็นเลวานนะ ร้อยสิบสาม ไม่อยากเห็นหน้ามันเลยว่ะ เอาไปหลบก่อนเดี๋ยวเผื่อมันจะออกให้ ที่อยากได้ว่ะ แม่งเล่นอย่างเก่งอะ ใครก็ได้ เอา พลังเยอะๆ ร้อยสิบบวกไป เน้นจัด ไปเว้ย ฮึบ เสื้อฟ้าๆมา เค ดี บี โอ้โห ล่อไปร้อยสิบสาม เซฟ ไม่บรรยะบรรยังดูทรง โอ้โห มึงไม่เพิ่งมาดิ ยังไม่ถูกเวลาเลย อะไรตีบวกชั้นดีเลย ตัวตีไอคอนเลยอะ ขอร้องขอให้เป็นนักเตะอะ เอ้ย ขอให้ เออ มันเป็นนักเตะแล้วขอให้เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โก ขอแล้วก็ไปเลย เกมมันใจดี อ๋อ มึงตาย แต่แม่งเถื่อนนะตัวเนี้ย ก็ต้องดีใจแหละไอ้นี่เหนียวกว่า <laughs> เหนียวกว่าน้อยเอ้ยวะนะ <laughs> โอ้ยกูบอกว่าไม่ใช่โกไงเพื่อน ไม่พูดละ เอาแล้วแชทนี้รู้ได้ยังไงอ่ะ ต่อไปเมนดี้อ่ะฮะ แชทนี้มันรู้อนาคต เนี่ยพี่คนเนี้ย รู้ได้ยังไงอ่ะ เฮ้ย เนี่ยคนกดขำเพียบเลย รู้ได้ไงอ่ะ <laughs> จะเดาอย่างแม่นเลยสุดเลย วันนี้ของจริงละ คือแบบตัวลุก ไปดูกันครับ อือหือต่ำที่สุด ใน อือหือ โอ้โหแพงด้วย แพงให้กูเห็นด้วย โอ้โห ขอโกดีกว่า ไอ้เหี้ยออกงี้ขอโกดีกว่า ไหนผมขอใครแบบใครที่คิดว่าวันเนี้ยไปดูสตรีมเมอร์มาหลายคนละ เปิดกิจกรรมวันเนี้ย ลองพิมพ์มาที่ตัวอะไรที่มันแบบเห็นว่ามัน <laughs> ออกทุกไลฟ์มีไหมฮาโนโกดิน กองเต้ โอ้โหเป็นอย่างนั้นเลยไม่เป็นไร โอเค ผมเริ่มเห็นภาพแล้ว เพราะฉะนั้นไปก่อนเลย โกดินทำไมมันเยอะจังอะห้าใบนี้ไม่มีโกดิน แค่นั้น ไม่มีโกดินแน่นอน ลงยันละ แอล เอช มาก่อนเลย โอ้โห นี่ไง เพิ่งอ่านแชทไปเมื่อกี้ ผมได้เน็ตเวทสองตัว นี่กูมาตัวนึง เฮ้ย นักเตะมันตั้งเยอะตั้งแยะน่ะ เหมือนเหมือนขี้เกียจใส่นักเตะลืมใส่หรือเปล่า ตัวโกดิน ตอนนี้โกดินอยู่ในหัวละ ไม่มีโกดินหรอก เชื่อผมดิ เกินไป ลามอสนะ โอ้โหไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่กูว่าแล้ว แม่งเอ้ย ถ้าลามอสอะแพงเว้ยผมว่า ปีเก้สี่หมื่นไม่น่าเกลียด เดี๋ยวเปิดอีกเลยถ้าคุ้มอะเดี๋ยวบอกเจ้าของไอดีเลย เอา คุ้มๆเลย เอา เดี๋ยวเขาลุยต่อให้ มึงมาแต่ แอล เอช วะ มันขึ้นโอเว่น โอ้โห เนี่ยต่ำสุดเลยร้อยสิบ ต้องมีบ้าง ต้องมีแบบ ต้องมีตัวอย่างนี้บ้าง ไปฮะ มั่นใจมาก ค่อนข้างมั่นใจ โอ้โห เรียบร้อย กู อย่าทำผม อันเดรเชฟเชนโก้ อุ้ยร้อยสิบสาม ห้าหมื่น ก็ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เป็นแสนอะอืม ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ <laughs> โบ๊ะ เข้าให้ แอล เอช มา โอ้โห อืม ดีกว่าได้ร้อยสิบเอาคิดในแง่ดี <laughs> คิดในแง่ดีที่สุดโอ้ ไม่มาว่ะยังไม่มาว่ะของแพง ขัดมือเลยขัดมือรอเลย <laughs> ขอร้อง ไม่เอาไม่อยากขอเยอะ นิ่งๆ โอ้ วนอยู่แค่เนี้ย มึงกับกูรู้จักเจอมองถ้าแบบมองจอนี่แม่งรู้จักกูแล้วเนี่ยมองกูอยู่นั่นน่ะทุกรอบ มาเว้ย สามใบมา เฮ้ย แสนสองเหรอ คือผมนึกว่าอาซาประมาณห้าหกหมื่นอุ้ยแสนสองมันสองเท้าป่ะปีเนี้ยเคยเปิดได้อยู่ เชี่ย ไม่ลงเหรอเฮียตีอยู่เชี่ยตัวแสนสอง ฮึบ เฮ้ย แดบมาเลยนะ ไปเอียงเขาให้ เฮ้ย สองใบ เกือบสามแสนแล้วขายได้นะตัวพวกเนี้ยกลาง เอฟ พี ยี่สิบอย่างเงี้ยพลังอย่างเงี้ยเหี้ยตัวแสนเจ็ด พอว่ะพอมาว่ะพอ ให้มันรู้กันไป เอาให้ยับ เออ ไม่ใช่กุลิตเหรอ โอ้ โอ้ ชีวิต อ่ะไม่เป็นไร มีบ้าง มีบ้าง โอเคพร้อม พร้อมสุดๆสองใบ วันนี้เราวันแห่งแสนอัพว่ะ ผมว่ามาว่ะ ไม่แสนก็เฉียดเฉียดแสนแล้ววะใบนี้ แน่ๆมีห้าหมื่น ฮึบ ฮึบหน่อย โอ้โหยังไม่ตัวสุดท้ายเลย เจ้าของไอดีบอกเอ้ยตอนแรกกูจะให้เปิดต่อนะพอมึงเปิดไอคอนมาแล้วมึง <laughs> ว่าแล้วทำไมมันดีๆวันนี้ทำไมมันได้ตัวเป็นแสนเฮ้ยเขาบอกแล้วว่าให้เอาให้หมดแม็กก็เดี๋ยวเราจะกดให้หมดเลยนะ อีกสองหมื่นกว่าบาท <laughs> โอ้โหเฮียกูทำมาดีทั้งวัน มาตายอะไรใบนี้วะคนแม่งจำไอ้เฟนแบกตอนเนี้ย มึง แกล้งกูเหรอฮะ มันไม่มาอีกตัวหรอกเชื่อผมเลย โอ้โห นึกว่าโอ้ โอ้ โคตรถูก ไม่ผ่านสักใบสำหรับผมนะ ตามมาดู ก็ โอ้โห นี่ วันนี้นะ เอ้ย ชุดแรกนี้นะ ปอกบา แสนเจ็ด เดี๋ยวย้ายก่อน เดี๋ยวจะไปเปิดกิจกรรมอีก ไอ ดี เดิมเนี่ยแหละ ต่อ ปอกบา อาซา นี่เปิดได้ เมนดี้ อีกแสนหนึ่ง เชฟเชนโก้ เน็ตเวท อาเซบี้ นี่ก็เปิดได้ นอยเออร์ บีเก้ ไลกาเบนเซม่าไม่เกี่ยว พูโย คันโตน่า เอฟเฟนแบก โอเว่น อุ้ยเยอะเนี่ย บวกบวกกันเนี่ย คือให้บวกเนี่ย หนึ่ง สอง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ หนึ่ง สามแสนละ สี่แสนละ สามตัวนี้ ห้าแสน หกแสน โอ้โห เฮ้ย รวยเกินเปล่า เฮ้ย โอ้โห ถ้าไอคอนดีๆหน่อยนี่แม่ง โอ้โห แตะแบบ เจ็ดแปดแสน เก้าแสนล้านเลยนะ เสียดายว่ะ